มนุษย์ส่วนใหญ่โหยหาความเป็นอิสระนะครับ มนุษย์ส่วนใหญ่ต้องการที่จะมีชีวิตของตัวเอง มนุษย์ส่วนใหญ่พวกเขาไม่ได้อยากจะตกเป็นทาสของใคร แต่ว่าวิถีชีวิตของการดำเนินชีวิตของพวกเขา เขาก็ยังคงหลีกหนีมันไม่พ้น เพราะว่าบนโลกใบนี้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันดำเนินไป มันต้องอาศัยเงินเป็นปัจจัยหลัก เพราะเมื่อเขาไม่มีเงินนะครับ ชีวิตที่เขาควรจะได้มีความสุขจริงๆ มันก็ยาก เพราะว่าเงินคือสิ่งที่ใช้ในการแลกเปลี่ยน และเงินคือสิ่งที่จะซื้อในสิ่งที่เขาต้องการได้ เพราะฉะนั้นมนุษย์ส่วนใหญ่จึงต้องตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า สภาวะจำยอม คือการจะต้องออกไปทำงานเพื่อเป็นลูกจ้างคนอื่น มีชีวิตที่จะต้องทำงานเช้า หามรุ่ง หามค่ำไปจนถึงเย็น แล้วก็กลับมานอน หลายคนมีชีวิตแบบนี้ครับ จนถึง 60-70 ปี เขาก็ไม่มีทางออกที่จะออกไปจากชีวิตแบบนั้นได้สักที แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ หัวใจของเขามันโหยหาคำว่าชีวิตอิสระ แต่ก็หาไม่เคยเจอ คำถามที่อยากจะถามก็คือ คุณคิดว่าชีวิตแบบนี้ดีไหม การที่คุณนะครับ ได้ไปเที่ยวในที่ที่คุณอยากจะไป โดยไม่ต้องกังวลกับรายจ่าย การที่คุณจะได้ใส่เสื้อผ้าดีๆ โดยที่คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเงินที่ต้องจ่ายไป การที่คุณจะต้องได้กินอาหารดีๆ โดยที่คุณไม่มีความคิดใดที่จะมานะครับ กดดันคุณ ชีวิตคนส่วนใหญ่ต้องการแบบนั้นแหละครับ แต่ว่าพวกเขาหาชีวิตแบบนั้นไม่เคยเจอเลย เพราะเขาคิดว่าการหารายได้มันมีแค่ทางเดียว คือการจะต้องใช้แรงแลกมา การจะต้องทำงานหนักๆ มีชีวิตที่แสนจะยากลำบาก เมื่อคนจนส่วนใหญ่คิดแบบนี้ครับ เขาบอกว่าเงินเป็นสิ่งที่หายาก และจะต้องทำงานหนักถึงจะได้มา เขาก็เลยต้องมีชีวิตแบบนั้นนะครับ ไปตลอดชีวิต แต่คนประสบความสำเร็จหรือคนรวยส่วนใหญ่ เขาไม่ได้คิดแบบนั้นครับ คนรวยเขาคิดว่าเงินมันคู่ควรกับคนที่มีทัศนคติในด้านบวก เป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีในเรื่องของเงิน เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมีเงินเยอะๆ คุณต้องรู้สึกให้ได้ก่อนว่า เงินไม่ใช่สิ่งที่หายาก เงินเป็นสิ่งที่หาง่าย และเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ เปลี่ยนจากการที่คุณคิดว่าเงินหาได้แค่ทางเดียว คือการใช้แรงไปแลกมา เปลี่ยนเป็นการสร้างคุณค่าให้กับโลก การทำประโยชน์ให้กับสังคม และการสร้างสิ่งดีๆ ให้กับคนรอบข้าง คนรวยส่วนใหญ่ครับ เขาไม่ได้รวยจากการทำงาน <coughs> แต่คนรวยส่วนใหญ่ เขารวยจากการสร้างคุณค่าให้โลกใบนี้